สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดหมูสามชั้นใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ให้ดูนะคะ ย่าพรก็เปิดเตาก่อนค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆหน่อยนะคะไม่ต้องแรงมากค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ แล้วย่าพรก็เอากระเทียมลงไปค่ะเอาไปเจียวค่ะ เอาไปเจียวให้หอมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนค่ะ เดี๋ยวเราย่าพรก็เอาหมูสามชั้นใส่นะคะ หมูสามชั้นใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปผัดค่ะ ใส่อีกหน่อย ย่าพรก็หั่นชิ้นเล็กๆนะคะไม่ได้ใหญ่มาก หมูสามชั้นผัดค่ะผัดให้สุกก่อนนะคะ ย่าพรก็ตอกไข่ค่ะตอกไข่ใส่ชามนี่นะคะแล้วย่าพรก็ใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็เขี่ยให้ไข่แตกนะคะ จะเจอไอ้ตัวตะกตูนนี่ ย่าพรก็ใส่กุ้งแห้งหน่อยค่ะ ให้มีสีสันสวยงามนะคะ แล้วย่าพรก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ ลงไปผัดค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ ให้วุ้นเส้นสุกค่ะ วุ้นเส้นอาจจะดูดน้ำเราก็ใส่ไปอีกหน่อยค่ะ เพราะว่า จะได้ให้มันสุก เดี๋ยววุ้นเส้นไม่สุกค่ะ เปิดไฟหน่อย นี่คือผัดวุ้นเส้นนะคะ ที่ย่าพรเคยกินค่ะ ย่าพรชอบกินมากและกินตั้งแต่พ.ศ. 2514 ตอน ย่าพรไปเรียนที่ นครปฐมค่ะ ไปเรียนที่จังหวัดนครปฐมแล้วย่าพรก็ซื้อที่ร้านอาหารกินค่ะ ย่าพรก็จะสั่งผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เงี้ยประจำ ย่าพรก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวรีไฟหน่อยไฟแรงแล้ว ย่าพรก็ใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ลงไปผัดค่ะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ เผื่อถ้าเกิดยังไม่เค็ม ถ้าเกิดเค็มแล้วก็จะไม่ใส่อะไรอีก แต่ถ้าเกิดยังไม่เค็มเราก็จะใส่นะคะ เอาส้อมมาค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นๆ แม่พรก็จะชิมนะคะ ว่ารสชาติอร่อยยัง ยังไม่เค็มค่ะ เดี๋ยวพรก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ชิมอีกค่ะ ใส่น้ำปลาไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยค่ะ ชูลงไปเลยค่ะ แล้วย่าพรก็ใส่ผักตังโอไปนะคะ ผักขึ้นช่ายนะคะ ใส่ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ ใส่ผัดค่ะ ผัดให้สุกๆ แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นได้ค่ะ ชิมอีกหน่อยนะคะ ชิมอีกทีนึง ว่าใส่น้ำปลาไปจะอร่อยยัง อร่อยแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ย่าพรก็ปิดไฟค่ะ ปิดเตาเลย ปิดเตาได้เลย ย่าพรก็ตักวุ้นเส้นของย่าพรขึ้นมา หมูสามชั้น ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้น แล้วก็ใส่ไข่ของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าพรช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ